สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเราจะเดินทางไปงานบวชไอดิวกันนะครับนี่
ทักทายหน่อยทัก
ตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับเรานั่งอยู่สถานีรถไฟขอนแก่นกัน มีครับ เจด
เออ
เวฟครับค่ายครับแล้วก็กี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็
เออ
แล้วก็บักหาดิวครับเจ้าของ
แล้วก็มา
เราจะไป
งานบวชครับ
ดูกันว่าอยุธยาเหล้ามันแข็งไหม
เออ
ไปดูครับ ตอนนี้เราขึ้นรถไฟมาครับ ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย เน้นเน้นประหยัดไม่เน้นเหนื่อย ตอนใช้ไม่นั่งครับเราชอบนั่งรถไฟครับเราคลาสสิก และตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ พี่ๆเขาใจดีมากครับ ตอนนี้ที่นั่งแล้วครับ ตอนนี้เราได้ที่นั่ง วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็ อย่างว่านะครับคนมันมีไหวพริบอ่ะนะพี่น้อง สำหรับการนั่งรถไฟนะครับก็เป็นครั้งที่สองในชีวิตของผมนะครับครั้งที่เท่าไหร่แล้วเพื่อน บ่อยดิ อ๋อเพื่อนนั่งบ่อยคนที่ไหนเนี่ย เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้ครับ แบบเจอเจออยู่หน้าปากซอยก็เลยรู้จักกันเลย ครับ
มาด้วยกันเมื่อกี้
มาด้วยกันเมื่อกี้ส่วนนี้ค่ายครับเจดครับอันนี้นั่งบ่อยไหมครับรถไฟ
อ๋อนี่นี่เป็นครั้งที่ศูนย์ครับ
อ๋อก็คือนั่งเครื่องบินเป็นอย่างมากใช่ไหมครับส่วนมาก
ใช่ครับเป็นเป็นรถมากด้วย แล้วก็ไปกลับ
แล้วแล้วค่ายแล้วครับ
บ่อยบ่อยครับ
บ่อยครับบ่อย
นั่งรถไฟ
นั่ง เกียด
เออรู้ถึงแล้วจอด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 แล้ว
เนี่ยครับ feel แบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย โอ้คิดมองโลกในแง่ดีไง
ญี่ปุ่นกี่โมง อยู่ญี่ปุ่นตอนไหน ครับตอนนี้ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสี่สิบครับ
ถึงเมืองพลแล้วครับ เราเจอ ซ้อมซ้อมซ้อม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอยุธยาก็ไม่ได้ฟังแล้วดนตรีแบบนี้ น่าจะได้ฟังรำวง ไปกันต่อครับขณะนี้เวลา
ตีสี่สามนาที
สี่สามสี่ ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วนั่งรถโคตรเหนื่อยครับทุกคน หน้าดำหมดแล้ว ตอนนี้เราจะเดินไปหารถทะเบียนกรุงเทพกันนะครับ
ตกน้ำตา
เออเราไปไหนกันต่อเนี่ยไปไหนกันต่อเนี่ย
ต่อไปครับเราจะไปบ้านของนาคดิวกันนะครับ
เออ
อำเภอเสนาอำเภอเสนา
นอนคุ้มแล้วต่อไปได้เวลากินครับทุกคน
เออ
ก็
ไปกันต่อ นี่แล้วก็ถึงบ้านดิวแล้วนะครับ
กี่โมงกี่โมงก่อนกี่โมง
แม่แม่แค่ ตีห้า
ตีห้าสี่นาทีครับถึงแล้วครับบ้านดิว นาค
ไม่ต้องไปแล้วครับอยู่นี่ต่อ
อยู่นี่ต่อครับไม่ไปแล้วครับถึงแล้ว
รอ รอแดกเหล้าแปดโมงไปกันต่อ
รอแห่นาคไปลงไปกันต่อ นะครับตอนนี้เราเรากำลังจะนอนแล้วก็มีคนเปิดเพลงให้เราฟังก่อนนอนนะครับทุกคน
เฮ้ย
เราจะแต่งหน้ายังครับตอนนี้ เสื้อครับดูเสื้อ นาคดิว
นาคดิวครับ
นาคดิวนาคดิวนาคดิวขออนุญาตหลับตาสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับหลับตาตอนนี้ก็เตรียมตัวจะไปวัดกันแล้วนะครับ เสื้อทีมงานพร้อมมาก
เออทีมงานพร้อมมากเลย
เมื่อกี้ยังไม่ได้นอนเลย นะครับนาคอยู่นั่นครับ
นี่ครับนี่นี่นาคกับแฟนนาค
ครับลกหน่อ สักพักเราจะออกเดินทางไปวัดกัน ก็ใช่ครับไปเล่นน้ำมาจากไหนไม่รู้
พอแห้งสู
ที่ขอนแก่นมายังร้อนนะครับ
คอน
ตอนนี้แรงใจ กำลังจะแห่ไปวัดนะครับโอ้ ถือสักโจร
สับปะโทน สักโจรเลยอ่ะ สับปะโทนสับปะโทน
ถือสับปะทนกันนะครับ
ไปโชว์ดิโชว์ดิ
นี่ครับโคตรหนัก สวัสดีครับถึงวัดแล้วนะครับทุกคนมาแล้ว ถึงวัดแล้ว ต่อไปนะครับเราจะไปแห่นาคกันอันนี้อันนี้กินสองแก้วเลยนะครับเดี๋ยวไม่เมาไม่เมาเดี๋ยวไม่เมาเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นไม่สนุก ตอนนี้ จอแห่นะครับ
นี้สิได้บายสี ฝันรับตา
ลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจมีคนนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนเดือดคอ ถึงเธอเคยตอนเมื่อโบใจ ในมือสอง
ไปขอเขาสิ เดี๋ยวจบงานนี้นะฮะหาแต่วงต่อเลยนะฮะ งานแต่ง
เมามากไปครับพี่เมามากเมามาก
นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมง
ไม่มีเวลา
สิบโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงบ้านมันเลย
ไอ้พูดไอ้เวฟโคตรเมา ตัวจะไว้เวฟ
เป็นไงรู้สึกไงรู้สึกเป็นไง
ตื่นเต้นมากเลยครับ กันต่อ ไม่ไหวแล้ว เกมไปหนึ่งคนแล้ว
ครับผมตอนนี้อยู่กับรถซีวิคครับผมที่
ไปแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมก็
ออกมาเลย ออกมาเลยครับตังค์นะค่าซ่อมรถ
ใส่ซองสองร้อยค่าซ่อมรถสองหมื่น
ไม่เกินจริง
ไม่เกินจริงไม่เกินจริงเราไปเจอกันที่งานครับ
นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วครับเนี่ยอยู่ที่งาน
มีทั้งรูปแบบของรถแห่นะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่ง
เวอร์มาก
แดนเซอร์จ๋าส่งเสียงหน่อย
เวอร์มาก
แล้ววันนี้เราเกียรติจากสาวแดนเซอร์ครูมดแดนจากบางนาอยุธยานะครับ
เวอร์มาก
อยุธยา ฟื้นแล้วครับทุกคน ผมฟื้นแล้ว ผมมาแก้ตัวแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้เมาเมื่อกี้ไปพักสายตามา ตอนนี้กี่ทุ่ม ตอนนี้สามทุ่ม ยังไม่ยังไม่สองทุ่ม ตอนนี้ทุ่มครึ่งครับ มาแก้ตัวแล้วไปกันต่อ ก็ขึ้นเวทีพูดแล้วนะครับ
อโหสิกรรมให้กับตัวกระผมด้วยครับ
พูดอะไรไม่รู้ผมเมาแล้ว
สิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ครับ ขอบคุณครับ
หัวใจพี่ดวงนี้ ไฟก้อยฝนมันตกก่อนวอนฟ้าก้อยฝนมันตกตกแห้งๆไม่ได้เจ็บน้อยตกห่วยห่วยไม่ก้อยเจ็บวีอ้าว ไม่มีเธอโจกแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเซ็กจงเมงแน่เสียวสักเที่ยวไปแล้วอีเมกันเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ยังไงก็ไม่รู้
ยังก็ไม่รู้อยากฝากแค่ใจไหน เพื่อนทางไหน
ส่งเชเสร็จต้นทองรักสาวส่งซองแม่น้องอดี จากคิวดาวแล้วก็ไปที่เที่ยวแล้วก็บีบเที่ยวแล้วก็เก็บที่ไป
นี้เวลาแปดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีครับ ยังอยู่ครับทุกคนมีพี่เปรมมาเพิ่ม ไปครับไปกันต่อไปกันต่อครับ ไม่เมาเว้ยวันนี้
วันนี้ยังอยู่รอด
วันนี้จะอยู่ถึงหกโมงเย็นใครเมาไปก่อนเลยทางนี้ไม่เมาครับผมไปกันต่อ ตอนนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จแล้วส่งพระ เข้าโบสถ์เรียบร้อยครับ ทีมงานอยู่ครบทุกคนครับ ใช่ไหมขาดไป
ใช่ใช่ใช่ทีมงาน
ขาดเป็นโกะ
ขาดเป็นโง่
อืมเหนื่อยมากครับทุกคนแต่ก็แค่นี้ชิวๆต่อไปครับเราจะกลับเข้าที่พักกันตอนเย็นเราจะไปมรดกโลกครับ
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเราไปไหนกันต่อ
ไปตามรอยลิซ่าเราจะไปถ่ายรูปกันใช่ไหมครับเจมส์ ใครเป็นตากล้องใครใครใครเป็นตากล้องให้เพื่อนวันนี้น้องหมวย ถ่ายรูปคู่พี่นะน้อง
อะไรเป็นดาราก็ต้องอยู่กล้องค่ะ
เออ
ดาราก็ต้องอยู่ในกล้องค่ะ
เป็นเบื้องหน้า
ครับแม่ดารา
เราพร้อมกลับกันแล้วเราจะเราจะเรากำลังจะกลับ
ที่พักกัน
ใช
นี่คือ่สิ่งที่เรากลับด้วย
ฮอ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 กำลังมาลาพ่อแม่พี่ดิว
หลวงพี่ป้ายแดงนะครับ
ไปเลย
หลวงพี่ดิวหลวงพี่ภพธรกิติพาโลนะครับผม
อะไรอ่ะ
ถึงแล้วครับสถานีรถไฟอยุธยาครับต่อไปครับเราจะไปคาเฟ่กันนะครับ
ก็ เราไปไป เอ อ
โชเฟอร์เราพี่น็อตนะครับก็จะดูแลดีมากเลย เนี่ยครับ เพิ่งซื้อตั๋วซื้ออะไรเสร็จเราออกกี่โมงนะ
ออกสี่ทุ่ม
ครับเราใช้เวลาสี่ชั่วโมงที่เหลือในการเที่ยวอยุธยาให้คุ้มเลยครับทุกคน ไป let's go มา
เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ข้างในนะครับ
วัดราชบูรณะครับอยู่ที่วัดพระอารามหลวง
นี่ครับ นี่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับดูว่าข้างบนมีอะไรกัน
เราจะสอนเทคนิคการขึ้นบันไดที่ดีนะครับการขึ้นบันไดครับเราจะไม่หลับ
คือ ผิดครับคือเวลาเดินขึ้นบันได
เวลาเดินขึ้นบันไดดูครับ
นานๆ เขาเวลาเขาจะจับตูดครับจับตูดเดินขึ้นบันได สวัสดีจ้า อยู่มาสองร้อยปีแล้วสิ่งมีชีวิตที่อยู่ประมาณสามร้อยปีแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ checkpoint ครับ
สมบัติที่ว่าของพระนเรศวร
เขามาขุด ที่นี่เขามาขุดกันไหมขุดขุดกันไม่ขายเหรอ
ใช่
แล้วคนที่ได้ของไปก็คือโชคร้ายไปเลย
เออใช่ มึงคิดดูสมัยก่อนเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะมันมีแต่ป่าเหมือนกันตรงนี้ไม่มีคือเขาไม่มาบูรณะใช่ไหมมันเพิ่งคือแต่ก่อนพวกยูเนสโกพวกอะไรมันเพิ่งเราเพิ่งมาเห็นค่าเองว่ามันเป็นยังไงไง
อืม
คิดว่าแต่ก่อนคนเข้าคนออกตรงนี้โคตรง่ายเลยนะเว้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่
หาดนครพนม
วัดมหาธาตุครับ
มาครับ
ทีมงานเดิมครับอยู่กันครบ เหนื่อยมากครับทุกคนวันนี้ เหงื่อก็ออกแดดก็ร้อน
เสื้ออะไรถึงงานอยุธยากัน
เราจะพา เรามาอยุธยาเราจะไปซื้อเสื้อช้างกันมาสุดท้ายเราใช้เงินแม่งใช้ให้หมดเลย
เราจะซื้อเสื้อถึงงานอยุธยา
ใช่ครับทุกคน
ขอบคุณครอบครัวดิวที่
เป็นไงบ้างครับกี้
save cost ทุกอย่าง
เซลคอร์ทุกอย่าง
นี่นิ้วโป้งนิ้วโป้งแปลว่าโคตรเหนื่อย นี่ครับการที่เรามาอยุธยาครั้งนี้เราได้อะไรเยอะแยะครับอันดับแรกสำเนียงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง เฮ้ย
นี่นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ตรงไหนตรงไหน
นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
เจ็บ
เราตามตามเลย
ให้ข้ามเลยเหรอ
ที่ก่อสร้าง เนี่ยตามมาที่
กำลังสร้างมองข้ามไปก่อน สวยมาก
โอ้ยผมเป็นสาว
วัดมหาธาตุครับทุกคน
ตอนนี้เรามาตามรอยอมาลิซ่าครับนี่ ดูสังเกตครับเป็นรอยลิซ่า
โอ้
ไม่ไม่เห็นภาพเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่าง
ปิง
อ่า
ครับไปเป็นลิซ่าหน่อยครับไปเป็นลิซ่าหน่อยครับ
เป็นลิซ่าเลยเป็นลิซ่าเลย
ไปเป็นลิซ่าหน่อยครับ
เป็นลิซ่าครับพี่
อัน มีความคล้ายมีความคล้าย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพตัวอย่างใกล้เคียงกันครับ
ปิงเออคล้ายครับคล้ายมาก
อืม อ่า
คล้ายมาก เออครับ
เรือครับ อันอันนี้ไกลครับดูไกลครับพี่
ไกด์ครับไกด์ขายโครงการขายบ้านนะครับ
อันนี้อันนี้คือ
อันนี้เขาเรียกใบเสมา
ใช่ครับเสมาครับ
แต่ว่าแต่ก่อนกูอ่านว่าใบสมอ
สมอง
เจ๊กูเคยอ่านจริงนะเว้ยใบสมอสมัยเรียนภาษาไทย เฮ้ยอยากเห็นสุนทรภู่อ่ะ
สุนทรภู่
อยู่คนละที่คนละที่
โอ้โหคนละ
ทางเลย
คนละยุคเลย ไปเราตอนนี้ก็เข้ามากินกาแฟอยู่คาเฟ่เมซันนะครับ
เราพักพักผ่อนกัน
พักผ่อนหน่อยเดินทั้งวันเดินทางทั้งวันแล้วครับทุกคน
ตอนเย็นเราจะไปต่อตอนเย็น
ตอนเย็นเราจะไปดูงานนายขนมต้มครับเขาต่อยมวยกัน
ซื้อซื้อของดีอยุธยา
ซื้อของดีซื้อสายใหม่แล้วก็จะซื้อเสื้อเสื้อนะครับ วันสุดท้ายแล้วใช้ชีวิตเต็มที่ทุกคน
ดูทีมงานเรา
ทีมงานเราทีมงานคนจีน พูดไทยไม่รู้เรื่องเลยครับ
ใช่โกเหลิง
เชื่อกูเลย
ที่แปดสิบสี่ค่ะไม่หวานค่ะ
ครับผม ไปเอากาแฟก่อน
เรากำลังจะเดินทางไปงานขนมต้มนะครับทุกคนโคตรเหนื่อยไปตากแอร์อยู่คาเฟ่เมซอนเมื่อกี้ได้แบตมาคนละหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เราพร้อมกลับไป deep talk กันที่รถไฟ
ใช่เราจะขึ้นไป deep talk ครับวันนี้มีสมาชิกมาเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ก็ ไปดูกันเลยว่างานขนมต้มมันจะเหมือนเปิดท้ายหอการบ้านเราไหม ไปกันต่อ
มาละยี่สิบครับพี่
เราจะลองเนื้อจระเข้กันนะครับ
ไม่มาละยี่สิบ
เอาสองไม้วะเอาสองไม้ครับ
ได้ครับจระเข้เอาราดแจ่วนะครับ
นี่
ลองจระเข้
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรก
นี่ครับจะเป็นการลองเนื้อจระเข้ครั้งแรกของเรานะครับ นี่ครับจระเข้นะครับ
ไม่เค
เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะ
คือคือมัน
มึงลืมหน้าจระเข้เลยนะ
ตามสโลแกนร้านอร่อยไม่เกรงใจใครลืมไปเลยว่าเป็นเนื้อเข้ เนื้อเข้
ว่าอะไรกันน้องจิ้ม ก็เนื้อหมูไหม
ไม่ มันหมูมันจะได้
ขอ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 คำเดียวลองเลยลองด้วยกัน
มาว่ากินแบบแตงนะ
อร่อยนะอร่อยไหมครับอร่อยครับ
ไม้ไม้มันจระเข้อร่อยมากครับ
น้ำจิ้มอร่อยนะพี่ น้ำจิ้มก็อร่อย ครับ ครับ จบร้านแรกผ่านไป
ไปดูร้านต่อไป
ไป go go
go go แล้วผมตอนตอนนี้เราเจอเราเจอ
แฟนแมนยูครับ
เอ
เกงวัยรุ่น TikTok
ถือว่าเอาเรื่องถือว่าร้านนี้ขายได้ต้องขายดีๆแน่ๆนอนไหมแต่ว่าร้านนี้
ร้านร้านนี้ขายดี
ร้านนี้ขายดีแน่
แต่ตอนนี้ผมตามหาโรตีสายไหวไม่เจอเลย คนอุบลกินหมูยออุบลที่อยุธยาครับ
เออ
ตามตรง
นี่กินไหม
ตามตรง แปด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อุบล
ไม่อุบล
ไม่อุบล
ไม่ไม่ไม่อุบล
ไม่อุบลไม่ใช่อุบล
หมูยอบนนี่ดีอ่ะ พริกไทยมันโดดเด่นกว่านี้
มันต้องนุ่มปะมันต้องนุ่มมันมันต้องมันต้องมัน
แล้วตัวเนื้อ
มันต้องเหนียวกว่านี้
ต้องแบบ หอมพริกไทย
ใช่หอมพริกไทยแล้วก็
พริกไทยต้องหอมแล้วนุ่มในวันนี้
คือ อันนี้แป้งเยอะ แต่บางเจ้าบางเจ้ามันมีแบบเป็นเอ็นเหมือนเหมือนเหมือนเอ็นอ่ะ
เออมีเอ็นมีเอ็นด้วยใช่ใช่
เอออันนั้นอันนั้นส่วนตัวกูชอบเลยแบบนั้นมากกว่าเวลากินแบบเดียวๆนะ
ไส้ครับไส้ นะครับเราก็เห็นคนต่อคิวเยอะเราเป็นพวกบ้าโซเชียลเราก็ต้องตามเขานะครับ ครับ
เป็นไงกรอบไหม
ไม่กรอบจะอร่อย เครื่องปรุงแบบนัวเข้าใจปะ ภาษากลางเขาว่ากลมกล่อมใช่ไหม
เออเออเอออร่อยวะ
อร่อยอร่อย
เออนัวดีนะ
หมด ก็สารหาร
ว้ายดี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 มามาก็แรกเลย
โอนใครใครจ่ายก่อน
ปาด
โอโอนได้ใช่ไหมแม่ เดี๋ยวโอนเดี๋ยวจ่ายให้ก่อนก็ได้
ปาด ใช่
บาท
ปาด
ผมเอาเสือสิบเอ็ดตัว
หนุมานครับ
มึงไม่ไม่ก็นี่ไงเสือสิบตัวของมึงนี่นี่นี่รับรับรับ
ไปไปผ่านมาดูดิ
อือ ดีเลยเชีย
เป็นไง
เรื่องของหัวของหัว
นาลี
นาลีของใคร
เอามาครับ
อันนี้อันนี้อะไร แกบอกด้วย
ผมผมหนุหนุมานครับ ชนชน
ผมมีมีมีเอาอะไรนะ
เชียร์
หมาเอาเป็นเม็ดเหลือเป็นแก้วเป็นแก้ว
เชียร์ เออ เอา
ซอฟต์พาวเวอร์สุดๆ
อ่า
อร่อยอร่อย
มามา
อ่ะชนชน เอ้
ชน
ย อึ๊บ นาลีนาลี
นาลีของใครนาลีของใคร
อ๋อ อืมปวดเมื่อย มานี่กัน อือปวดเมื่อยร่างกาย ดีเลยเฉียด เออ เออ
เป็นไง ยอด
ปิดปึ๊กปึ๊ก
มึงห่างใกล้เงิน
เป็นไงเป็นไง
หวานเจี๊ยบไปรุ่น
เออเป็น
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับก็
ไม่ไม่ไม่สี่ทุ่มสามสิบ
เปิดเปิดเวลาให้เขาดู
เจ็ดครับสี่ทุ่มสามสิบเจ็ด
เราจะทำการกลับขอนแก่นกันแล้วนะครับทุกคน
เรากลับแล้วครับ
จะจบทริปกันแล้วครับ ที่
เหนื่อยมาก อิ่มมาก
spoil spoil ทริปหน้าดิ
ทริปหน้านะครับเราจะไปที่ที่ทุกคนคิดไม่ถึงกัน ทุกคนก็จะถามว่า
เบลเบลเบลของดีเบลของ
ทำไมทำไมมึงถึงไปที่แบบนั้น โดยอย่างนี้ รอดูกันนะครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ถึงแล้วครับทุกคน ถึงบ้านแล้วโว้ย
ขอนแก่นละ
ถึงขอนแก่นแล้ว จบทริปครับทุกคน ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ กลับไปนอนครับ เจอกัน อี พี ต่อไป ตอนนี้ก็ สวัสดีครับ
แล้วแล้วเจอกันทริปหน้า